ครับวันนี้วันชัยลุยสวนก็มาลุยสวนยางนะครับสวนยางแห่งนี้ก็เป็นของผู้ใหญ่บ้านนะครับอยากให้ผู้ใหญ่ได้แนะนำชื่อที่อยู่นิดนึงครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับกับผมกับนายธีรวุฒิราชกู้นะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านหนองแรงตำบลห้วยลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
พิกัดตั้งนะครับสำหรับ ผมกับมีสวนยางอยู่16ไร่นะครับทั้งหมด
16ไร่นะครับยางนี้กี่ปีแล้วครับผู้ใหญ่
ยางนี่กับปี 2541 ครับ
11ก็20กว่าปี
41 ครับ
ครับนี้ก็ได้จ้างเหมือนกัน
20 จ้างเหมือนกันครับ
แล้วก็มีปัญหาเป็นไงฮะต้นยาง
ก็มีปัญหาอย่างนี้
ตายนึ่งเป็นแถว
ยางอยู่นี้ ตายเป็นแถว5 ไร่จะเหลือถึง300ต้นไหมยังไม่ได้ลองนับ
ครับผม 5 ไร่ปกติมันต้อง
5มันก็ต้อง400กว่า
400 400กว่าตอนนี้ไม่ถึง300แล้วมั้งถึงไหนที่กรีดได้นะครับแต่วันนี้ผู้ใหญ่ได้มาเจอแอมโกรอะมิโนโปรตีนของเรานะครับซึ่งมีทั้งชนิดน้ำและก็แอมโกรเอท็อปนะครับตัวนี้คือฆ่าเชื้อราพวกราชมพูราเส้นดำสีดำพวกนี้นะครับแล้วก็แอมโกรชนิดผงอันนี้คือปรับสภาพดินด้วยของเราเนี่ยใช้ร่วมกันฉีดพ่นนะครับหรือตักราดที่บริเวณเลยหน้ายางลงมาถึงโคนก็ได้ใช้ได้2แบบนะแล้วแต่ชาวสวนจะสะดวกช่วงไหนแบบไหนนะครับทางผู้ใหญ่นี้ได้ฉีดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับผมฉีด
ได้ฉีดนะครับฉีดไป1ครั้งนะฮะตั้งแต่วันที่28มกราที่ผมฟังเมื่อกี้นะครับ
ครั้ง ครับ 28 มก
ปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วเดือนนี้ก็กุมภาเพิ่งได้4วันวันนี้วันที่ 5ถูกไหมครับใน5วันเนี่ย
ครับ
ผู้ใหญ่เห็นผลลัพธ์แล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่ใช้แอมโกแล้ว
ก็รู้สึก
ภาพรวมแล้วเป็นไง
ภาพรวมแล้วก็รู้สึกว่า สำหรับการเพิ่ม
ครับน้ำยาง
นะครับเปอร์เซ็นต์น้ำยางก็ดีน้ำยาง
ครับ สีสวยขึ้นไหม
สีสวยแล้วก็
ครับ
ปริมาณก็เพิ่ม
เพิ่มนะครับแล้วที่กรีดไม่ได้หน้าตายนึ่งอยู่เนี่ยไปลองกรีดบ้างหรือยังครับ
ครับ ไปลองกรีดแล้วครับ
ออกไหมครับ
ปรากฏว่ามันออกมีดก็ถือว่า
ออก ครับแค่4วันเองนะออกแล้ว
4วันครับแต่ที่จริงแล้วมันต้องเป็นเดือนแหละแต่ผมลองดูว่ามันครับลองอยากลองของ
ออกแล้วครับ ลอง 4วัน ครับถือว่าเร็วมากจริงๆผมอยากให้ชาวสวนส่วนใหญ่ที่ผมไปแนะนำนะผมบอกว่าให้ฉีดได้สัก2-3รอบและให้ไปลองต้นที่มันไม่ออกให้ลองดูปรากฏว่าของผู้ใหญ่ฉีดครั้งเดียวแล้วแค่4วันไปลองแล้ว
ครับ ลองเลย
ออกเลย <laughs> นะครับเพราะนั้นถ้าไหนยังออกไม่ดีฉีดอีกสัก2รอบก่อนนะครับแล้วไปกรีดใหม่ไปเปิดหน้าใหม่มันจะออกปกติเลยครับแล้วเชื้อราต่างๆเนี่ยสังเกตไหมครับถ้า
ครับ
3-4 วันไปแล้วในถ้วยน้ำยางเราจะเริ่มไม่มีราชมพูจะเริ่มไม่มีพวกเชื้อรามันจะหายไปหมดเลยตรงนี้นะครับเพราะนั้นตรงนี้ให้เห็นว่า แอมโกเนี่ยโดยภาพรวมแล้วผู้ใหญ่เริ่มมั่นใจแล้วยังครับ
เริ่มมั่นใจครับมั่นใจครับ
มั่นใจนะครับ อยากให้ผู้ใหญ่ได้เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ตรงนี้ได้ลองมาใช้แอมโกของเรา
ครับ
ช่วยบอกนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่กำลังมองหานะครับ
ครับ สินค้า
สินค้าหรือ ผลิตภัณฑ์นะครับที่มาทดแทนนะครับทดแทนปุ๋ยเคมีหรือว่า
ครับ อ่า อ่า ที่จะมาเพิ่มน้ำยาง
เพิ่ม น้ำยางเพิ่มรายได้นะครับถือว่าเติมเป็นตู้
แก้ปัญหาอย่างหน้าตาย
ATM นะครับเฮามาเติมเงินเข้าไปในตู้
ใช่ใช่
ATM เฮานะครับตัวนี้ก็ถือมาถือจุดนะครับสำหรับแอมโกนะครับเพราะว่าผมก็เป็นผู้ที่ทดลองใช้หลายอย่างหลายแนวนะครับเพราะว่าเสียดายสวนนะครับมันยังบ่ทันถึงเวลาตัดโค่นนะครับถ้าเฮากรีดบ่ได้เฮาก็จำเป็นต้องตัดโค่น
ถูกต้องครับถูกต้อง ครับ อ่า ครับ
ในเมื่อเฮาปรับปรุงได้อยู่เฮาก็ต้องบ่ต้องเสียเวลาไปปลูกไม้นะครับสร้างสวนปลูกไม้ก็ใช้เวลาโดนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับแอมโกผมก็ถือว่าเป็น
สุดยอดไหมผู้ใหญ่
สุดยอดผลิตภัณฑ์อยู่นะครับสำหรับ
สุดยอด ครับ
ในการดูแลบำรุงรักษานะครับเราต้องบำรุงน้ำรักษาไปพร้อมนะครับสำหรับสวนยางนะครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่มากนะครับผม